ด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว และของใช้เล็กๆ น้อยๆ ที่สั่งซื้อทางออนไลน์หญิงสาวคนนี้ทำให้ผู้คนนับพันเชื่อว่าเธอถูกเจ้าแม่กวนอิมเข้าสิง และในเวลาเพียง ห้า เดือนเธอรวบรวมเงินได้มากกว่า สิบแปด ล้านบาท จากทั่วทุกมุมของประเทศไทย จากห้องเช่าเล็กๆ คืนแล้วคืนเล่าเธอปรากฏตัวท่ามกลางควันธูป reciting คาถาผู้คนพนมมือตามเธอสวดมนต์โอนเงินเพื่อขอพรให้ปลอดภัยเรียกเธอว่าผู้มีหลักฐานแห่งบุญแม่ แต่ตอนที่ตำรวจบุกเข้ามาในห้องเช่านั้นมือของเธอถูกใส่กุญแจมือยังมีบางคนร้องให้โวยวายว่า อย่าจับเธอเลย เธอกำลังช่วยคน เธอสะกดใจคนเหล่านั้นได้อย่างไร จนไม่มีใครอยากตื่นจากภวังค์ฟังจนจบเพื่อรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอย่าลืมกดติดตามช่องกดไลค์ และแชร์ เพื่อร่วมเดินทางไปกับการสำรวจความจริงในทุกๆวันนะคะ นางสาวน้ำใสอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีมาจากจังหวัดเชียงรายเดิมทีเคยเรียนคอร์สดูแลผิวหน้า สาม เดือนที่พัทยาก่อนได้งานเป็นช่างเทคนิคในร้านสปาเธอ ไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัยไม่มีเส้นสายหน้าที่การงานของเธอถ้าเรียกว่า เป็นอาชีพได้ก็จำกัดอยู่แค่ในห้องดูแลผิวเล็กๆ ที่เธอทำงานมา สี่ ปีด้วยเงินเดือนที่พอจ่ายค่าเช่าส่งกลับบ้านเล็กน้อย และกินอยู่อย่างประหยัดเธอ ไม่เคยบ่นอะไรนั่นคือชีวิตที่ยอมรับได้สำหรับคนอย่างเธอ แต่แล้วโควิดก็มาร้านสปาปิดตัวน้ำใสตกงานตอนแรกเธอคิดว่าไม่กี่เดือนคงกลับมาเปิดได้แต่ผ่านไปกว่าปี ร้านเก่าก็ไม่เคยกลับมาเปิดอีกเธอย้ายไปเช่าห้องที่อยุธยา เพราะค่าเช่าที่พัทยาเริ่มแพงจนรับไม่ไหวในห้องเช่าเล็กๆเพียงสิบตารางเมตรน้ำใสวางของเก่าบางชิ้นลงบนพื้นแล้วเริ่มคิดหาวิธีหาเงินเธอ ลองไลฟ์ขายเครื่องสำอางสั่งเซรั่มรักษาสิว และโฟมล้างหน้ามาขายจากเพื่อนที่เรียนด้วยกัน แต่มีคนดูแค่สามคนคอมเมนต์น้อยนิดไม่มีออเดอร์ทุกครั้งที่เปิด โทรศัพท์ดูยอดวิวน้ำใสก็ได้แต่ถอนหายใจเสียงเธอเบาหน้าตาไม่สะดุดตาการพูดก็ไม่มีเสน่ห์เธอรู้ตัวเร็วว่า ไม่ถนัดขายของหลังจากพยายามไลฟ์มาสองสัปดาห์ค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่นอนเลื่อนดู เฟซบุ๊ก ด้วยความเบื่อหน่ายน้ำใสบังเอิญเจอคลิปสั้นจากไลฟ์เกี่ยวกับฮวงจุ้ยภาพเป็นชายหัวโล้นสวมชุดสีน้ำตาลมีรูปปั้นพระเล็กๆ ด้านหลังควันธูปอบอวนเขาถือลูกประคำปากสวดมนต์เบาๆเป็นครั้งคราวหยุด เพื่อยกสร้อยข้อมือขึ้นแนะนำสรรพคุณมีข้อความวิ่งบนหน้าจอว่า พี่นกสั่งสร้อยสองเส้นโอนแล้ว หกพัน บาท พี่มินสั่งรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมสูง สี่สิบ เซนติเมตร แปดพันห้าร้อย บาท น้องฟ้าขอพรให้แม่โอนแล้ว สามพัน บาท ข้อความแจ้งเตือนวิ่งไม่หยุดน้ำใสจ้องมองตาไม่กระพริบคนไลฟ์ไม่ได้มีอะไรพิเศษบางครั้งยังพูดผิดสวดคาถาคลาดเคลื่อนแต่ท่าทางนิ่งสงบ และแสงในห้องสร้างความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ผู้คนคอมเมนต์ไม่หยุด หลวงพ่อคะขอสร้อยให้ลูกสาวหนูหนูกำลังจะผ่าตัดขอหลวงพ่อสวดให้หนูรอดปลอดภัย ขอให้พ่อหนูได้ไปสู่สุคติ น้ำใสอ่านคอมเมนต์ทั้งตกใจ และงงว่าทำไมคนถึงเชื่อง่ายขนาดนั้นเธอ เลื่อนดูต่อมีวิดีโอนับร้อยแบบเดียวกันทุกไลฟ์ขายได้เป็นร้อยออเดอร์บางครั้งถึงพัน ด้านล่างเต็มไปด้วยคำขอบคุณเรียกคนขายว่า ผู้ช่วยชีวิตความรู้สึกบางอย่างผุดขึ้นในใจไม่ใช่ความอิจฉา แต่เป็นแรงกระตุ้นแปลกๆว่า ฉันก็ทำได้ แต่เธอรู้ว่าแกล้งเป็นพระไม่ได้ต้องไม่เรียกตัวเองว่าหลวงพ่อดูจากวิธีของคนอื่นน้ำใสเข้าใจว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่ความรู้เรื่องศาสนา หรือทักษะการขายแต่คือความเชื่อ ถ้าทำให้คนเชื่อคำพูดของเธอ ก็จะกลายเป็นจริงเธอนึกถึงภาพเจ้าแม่กวนอิมที่ผูกโยงกับความเมตตา และการช่วยเหลือผู้ป่วยหรือคนอ่อนแอทุกคนอยากยึดเหนี่ยวไอเดียแวบขึ้นมาถ้าเป็นพระไม่ได้เธอจะเป็น ผู้ที่เจ้าแม่กวนอิมชี้ทาง เธอไม่บอกว่าตัวเองเป็นเทพแต่บอกว่าเคยได้รับการช่วยเหลือจากการสวดคาถามหาเมตตาค่ำคืนนั้นน้ำใสไม่หลับเธอจดรายการสิ่งที่ต้องซื้อรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมพลาสติกสูง หกสิบเซนติเมตรสร้อยข้อมือเลียนแบบหินราคาตัวละไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทธูปหอมผ้าพิมพ์ลายดอกบัวติดผนังโคมไฟสีเหลืองเครื่องพ่นน้ำมันหอมอาภรณ์สีขาวค่าใช้จ่ายรวมไม่ถึง สองหมื่น บาทเธอกู้จากแอปเงินกู้สามวันต่อมาของถูกส่งถึงห้องเธอ เช็ดรูปปั้นอย่างระวังจัดโต๊ะวางผ้าขาวติดลายดอกบัวไฟเทียนปลอมวางสองข้างควันธูปสร้อยข้อมือจัดเรียงในถาดเธอใช้โทรศัพท์เก่าตั้งบนขาตั้งเปิดกล้องลองถ่ายภาพที่สะท้อนกลับทำให้เธอตกใจห้องดูเหมือนในไลฟ์ที่เคยเห็นมีความศักดิ์สิทธิ์เธอดับไฟห้องเปิดไฟเหลืองแสงตกกระทบหน้าทำให้หน้าเด่นและท่านั่งดูสงบเธอพนมมือมองกล้องเปิดเพลงสวดคาถามหาเมตตาจาก ยูทูบ เสียงเบาหลังจากลองพูดสองสามครั้งเธอเริ่มฝึกพูดช้าๆเบาๆโอมณีปัดเมหุมวันนี้ข้าพเจ้าเพียงเชื่อมโยงกับผู้มีบุญวาสนาเธอซ้อมหน้ากระจกสามวันฝึกจังหวะหยุดเงียบหลังคำอธิษฐานให้พ่อแม่วางมือบนอกเมื่อพูดถึงคนป่วยและเอียงศีรษะ เมื่อขอพรไม่มีใครสอนเธอเรียนรู้ด้วยสัญชาตญาณค่ำวันขึ้นหนึ่งค่ำน้ำใสเลือกเวลา สิบเก้านาฬิกาเริ่มไลฟ์ครั้งแรกเธออา มอตลี่อาบน้ำหวีผมแต่งหน้าบางฉีดน้ำมันหอมจุดธูปโทรศัพท์ชาร์จเต็ม Wi-Fi พร้อมไฟสว่างทุกอย่างพร้อมมือเธอสั่นตอนกดปุ่มเริ่มหน้าจอแสดงว่า กำลังถ่ายทอดสด ตอนแรกไม่มีคนดูเธอหายใจช้าๆรักษาความสงบโค้งคำนับพนมมือโอมณีปัดเมหุมวันนี้เป็นวันดีข้าพเจ้าน้ำใสผู้ที่เคยได้รับการช่วยเหลือจากการสวดมนต์ทุกวันวันนี้อยากแบ่งปันบุญวาสนาขอให้ผู้ที่ทุกข์ทนป่วยหรือเศร้าโศกได้รับความสงบมีคนเข้ามาดูหนึ่งคนแล้วสองถึงสามคนเธอพูดต่อช้าๆแนะนำสร้อยข้อมือ นี่คือสร้อยที่สวดคาถาไว้หน้าพระเจ้าแม่กวนอิมเจ็ดวันเจ็ดคืนช่วยปกป้อง พอลังร้ายช่วยให้หลับสบายไม่กี่นาที มีคอมเมนต์ราคาเท่าไหร่คะ เธอตอบนุ่มนวลสามแสนบาทค่ะพี่ข้าพเจ้าจะจารึกชื่อพี่ไว้ใต้รูปปั้นเพื่อสวดคาถาก่อนส่งคำถามต่อมาจารึกชื่อได้ไหม เธอตอบได้ข้าจะจารึกตามชื่อเต็มส่งวันเกิดมาได้ข้าพเจ้าจะดูพลังที่เหมาะสม มีการโอนเงินเข้ามานางสาวจันสามแสนบาทน้ำใสชะงักเล็กน้อยแต่รีบตั้งสติขอบคุณพี่จันชื่อพี่เด่นชัดแสดงว่ามีบุญมากข้าพเจ้าจะจารึกชื่อทันทีหลังไลฟ์ เธอโค้งศีรษะอย่างจริงใจไฟเหลืองควันธูปเพลงคาถาเบาๆทุกอย่างเหมือนละครแต่ไม่มีผู้ชมคนไหนรู้เธอไม่ตะโกน ไม่เร่งรีบพูดช้าๆนิ่งๆทำให้คนเชื่อหลังไลฟ์เกือบสองชั่วโมงเธอขายได้เจ็ดออเดอร์เงินเข้ากระเป๋ากว่าสองล้านบาทในห้องเช่าเล็กๆแสงไฟมืดลงธูปดับน้ำใสนั่งเงียบหน้ารูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมลมพัดผ้าดอกบัวไหวไม่มีใครรู้ว่า เธอคือใครแต่คืนนั้นมีเจ็ดคนเชื่อในตัวเธอ และความเชื่อนั้นคือสิ่งที่เธอเลือกใช้เริ่มต้นใหม่ด้วยอาภรณ์สีขาวและโทรศัพท์เก่า หลังไลฟ์แรกน้ำใสได้เจ็ดออเดอร์ไม่มากแต่สำหรับคนที่เคยล้มเหลวกับการขายเครื่องสำอางหลายเดือนนี่คือความสำเร็จเธอไม่โอ้อวดไม่โพสต์ภาพออเดอร์กองพะเนิน แต่จดชื่อลงสมุดเล็กๆปกสมุดติดลายดอกบัวเหมือนสมุดบันทึกคำอธิษฐานเธอเขียนชื่อด้วยปากกาหมึก ม่วงอย่างบรรจงขีดเส้นใต้ให้ดูศักดิ์สิทธิ์ทุกเช้าเธอนั่งหน้าพระจุดธูปเปิดเพลงคาถาพนมมืออ่านชื่อในสมุดโอมณีปัดเมหุมขอให้พี่จันรอดพ้นภัยพี่ลมสุขภาพแข็งแรง เธอไม่เข้าใจความหมายคาถาทั้งหมดเรียนรู้จากการดูวิดีโอซ้ำๆบางครั้งออกเสียงผิด บางท่อนความหมายคลาดเคลื่อนแต่ไม่มีใครจับได้ความผิดพลาดถูกมองว่า เป็นสำเนียงพิเศษมีพลังศักดิ์สิทธิ์ไลฟ์ที่สองจัดหลังสามวันเธอ เตรียมเรื่องเล่าใหม่ดูเป็นส่วนตัวและเต็มไปด้วยอารมณ์ก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าเคยป่วยหนักเดินข้ามสะพานแล้วเวียนหัวตกลงน้ำน้ำไหลเชี่ยวไม่มีใครอยู่ใกล้ข้าพเจ้าดิ้นรนท้อแท้ แต่จู่ๆคาถามหาเมตตาดังในใจข้าพเจ้าสวด และมีคนช่วยขึ้นมาได้ทัน เรื่องราวเรียบง่ายแต่แววตาของน้ำใสทำให้คนไม่ละสายตาเธอพูดด้วยน้ำเสียงสะอึกสะอื้นบางครั้งก้มหน้าเช็ดน้ำตาเพลงพื้นหลังและแสงไฟช่วยเสริมให้คนเชื่อคอมเมนต์ถล่มทลาย น่าประทับใจมากเลยค่ะ ได้ยินแล้วขนลุกเจ้าแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์จริงๆสร้อยข้อมือมีชื่อเรียกสร้อยใจสงบสร้อยกรรมสร้อยสำหรับผู้ป่วยเรื้อรังเธอแนะนำด้วยคำพูดลึกลับสร้อยนี้ไม่แทนยาแต่สวมแล้วจะรู้สึกเบาหลับดีขึ้นเธอเพิ่มสินค้าใหม่รูปปั้นพระประจำตัวสร้อยลูกประคำกระดาษจารึกชื่อทำเป็นชุดคอมโบราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อ สามหมื่น บาท ถ้าขอพรให้คนป่วยควรสั่งชุดเต็มรูปปั้นเล็กสร้อย และกระดาษจารึกชื่อไลฟ์ที่สาม สี่ ห้าผู้ชมเพิ่มจากหลักสิบเป็นหลักร้อยถึงเกือบพันเธอไลฟ์สม่ำเสมออังคารพฤหัสอาทิตย์ ยี่สิบนาฬิกาทุกครั้งพูดช้ามองตรงไม่เร่งเหมือนขายเครื่องสำอางค่ำหนึ่งมีคอมเมนต์ พี่ที่อยุธยาสามีต้องผ่าตัดตับช่วยดูให้หน่อย น้ำใสหยุดครู่มองชื่อนางสาวจันดีพนมมือหลับตาแล้วพูดเบาๆข้าพเจ้าเห็นชื่อพี่เด่นตั้งแต่ต้นแต่รู้สึกถึงพลังมืดรอบชื่อกามโรคสามีพี่หนักท่าไม่ อาจกระทบหลังผ่าตัดคอมเมนต์ถล่มพลังมืดคืออะไร พี่จันดีต้องทำยังไง น้ำใสหายใจเบาๆ ข้าพเจ้าแนมให้ทำพิธีแยกชุดเต็มสร้อยรูปปั้นเล็กและกระดาษจารึกชื่อสามีจะสวดทุกเช้าเจ็ดวัน ห้าถึงนาทีต่อมาโอนเงินสามแสนบาทจากจันดีน้ำใสชะงักแต่รักษาความนิ่งรับแล้วข้าจะเริ่มจารึกชื่อสามีพี่คืนนี้ค่ำนั้นเธอนั่งเงียบเงินสามแสนบาทมากเกินค่าเธอปลอบใจตัวเองว่า ไม่ได้บังคับใครเขาเต็มใจเธอยังทำพิธีอ่านชื่อไม่ได้ทำผิดวันต่อมาออเดอร์ และข้อความหลั่งไหลผู้คนส่งรูปโรงพยาบาลใบยารูปคนที่จากไปขอให้ช่วยสวดเธอจ้างผู้ช่วยแพ็คของ เงินเดือน ห้าหมื่น บาทต่อเดือนทุกคืนเธอยังคงเป็นหญิงสาวในชุดขาวแต่หลังปิดไลฟ์เธอ เป็นเจ้านายตรวจสอบลูกค้าจดบันทึกคนที่เชื่อง่ายโอนไว หรือมีศักยภาพสั่งพิธีใหญ่ไม่ต้องโฆษณาลูกค้าแชร์กันเองคนที่ไร้ที่พึ่งมักหาที่เกาะเกี่ยว และน้ำใสกลายเป็นที่พึ่งของคนนับพันคาถาผิดเพี้ยนยังดังทุกคืนสร้อยพลาสติกยังถูกห่อในกระดาษแดงลายดอกบัวเงินโอนมาเพิ่มขึ้นทุกสัปดาห์เธอจะไม่ได้แน่ชัดว่า เมื่อไหร่เริ่มเชื่อว่าสิ่งที่ทำนั้นถูกแต่ตราบใดที่คนยังเชื่อเธอก็จะไลฟ์ต่อหลังการโอนสามแสนบาทจากแม่ที่อยุธยา น้ำใสรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงข้อความถล่มทลายทุกวันการขอไม่ใช่แค่ซื้อสร้อยแต่ลึกซึ้งขึ้นขอพิธีแยกขอพรให้คนป่วยหนักบรรยาก auto complete ยังเหมือนเดิมรูปปั้นพลาสติกไฟเหลืองผ้าดอกบัว แต่สายตาคนมองน้ำใสเปลี่ยนไปเธอไม่ใช่แค่น้ำใสขายสร้อยแต่เป็นน้ำใสผู้มีรากฐานเจ้าแม่กวนอิม คำเรียกนี้ไม่ได้มาจากเธอแต่จากผู้ชมน้ำใสคะเมื่อคืนหนูฝันเห็นน้ำใสยืนข้างแม่น้ำใสมีรากฐานมากคอมเมนต์เหล่านี้ เต็มทุกไลฟ์น้ำใสไม่ยืนยันไม่ปฏิเสธแค่ยิ้มพนมมือหลับตาแล้วพูดทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญวาสนาค่ะค่ำหนึ่งขณะตรวจของเธอบ่นอยากมีคนช่วยแพ็คสาวชื่อใบตองลูกค้าเก่าที่เคยซื้อสร้อยขอมาช่วยฟรีแค่ขออยู่ใกล้น้ำใส เพื่อเรียนรู้ไม่กี่วันต่อมาสาวชื่อดอกแก้วอ้างว่าหายจากโรคกระเพาะหลังสวมสร้อยขอมาช่วยด้วยทั้งคู่เชื่อเรื่องราวของน้ำใสจริงๆไม่ขอเงินเดือนแค่ขออยู่ใกล้ เพื่อฝึกตนทั้งสองโพสต์คอมเมนต์เล่าประสบการณ์หายป่วยใจสงบหลับดีเพื่อนของพวกเธอถามถึงน้ำใสน้ำใสเริ่มคิดถ้าจัดระบบได้คนที่ได้รับการช่วย จะกลายเป็นผู้นำสารเธอไม่ต้องโกหกแค่ให้คนอื่นเล่าเองใบตองแพ็คของตอบแชทตอนเช้าดอกแก้วตอบแชทตอนกลางคืนเงินเดือนคนละ สามหมื่น บาทแต่บอกคนนอกว่าไปวัดเรียนรู้เพื่อความน่าเชื่อถือน้ำใสให้ทั้งคู่ถ่ายคลิปเล่า หนูชื่อใบตองเคยนอนไม่หลับเรื้อรังไปหาหมอหลายที่แต่หลังจากน้ำใสแนะนำ และสวมสร้อยสามวันก็หลับได้ทั้งคืน ดอกแก้วเล่า แม่หนูปวดคอเรื้อรังหนูซื้อรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม และกระดาษคาถามาวางหัวเตียงตอนนี้แม่ดีขึ้นกินได้มากขึ้นคลิปถูกตัดสั้นใส่เพลงสมาธิโพสต์บน TikTok ถูกแชร์ในกลุ่มสโลกลุ่มคนป่วยกลุ่มสวดมนต์ที่บ้านผู้ชมไลฟ์พุ่งจาก หนึ่งพัน เป็น สามพัน แล้ว ห้าพัน บางครั้งถึง หนึ่งหมื่นสองพัน คนน้ำใสแทบไม่ต้องพูดมากแค่นั่งนิ่งในชุดขาวพนมมือสวดคาถาผิดตัว แต่จังหวะถูกต้องคนก็เชื่อทุกครั้งที่ยกสร้อยขึ้นบอก เหลือแค่สองเส้นจะสวดตามชื่อผู้รับคอมเมนต์ถล่มช็อตหนึ่งสั่งสอง ส่งไปที่อยู่เดิมชื่อจันหอม มีชายส่งรูปธิดาที่กำลังทำคีโมมียายส่งรูปสามีที่เสียไปขอให้สวดให้มีคนแชทส่วนตัวโอนหนึ่งแสนบาทขอพิธีให้ทั้งครอบครัวได้ไหม น้ำใสให้ดอกแก้วตอบน้ำใสกำลังเข้าฌานแต่หนูบันทึกไว้ให้ค่าคำตอบนี้ใช้ทุกครั้งที่ต้องคิดราคาพิธีใหญ่ราคาห้าหมื่นต่อสามแสนบาทไม่มีตารางราคาไม่ลดไม่รับประกันแค่พูดว่าขึ้นอยู่กับใจข่าวลือแพร่สะพัดมีหญิงจากสุรินทร์โชว์รูปธิดาวัยสิบสองที่เคยปวดหัวหลังสวมสร้อยของน้ำหายดีมีหญิงจากอยุธยาเล่าแม่ปวดหัวใจ แต่ซื้อชุดคอมโบแล้วหลับดีสองสัปดาห์น้ำใสได้เงินกว่าสามล้านบาทจากแปดร้อยรายการทั่วประเทศส่วนใหญ่ เป็นคนป่วยหรือญาติคนป่วยส่งรูปใบตรวจรูปโรงพยาบาลพร้อมคำขอร้องเธอเพิ่มไลฟ์เป็นทุกคืน ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นาฬิกาบางคืนแค่นั่งสวดใบตองอ่านชื่อผู้โอนบางคืนทำพิธีออนไลน์จัดผลไม้จุดธูปพนมมือ อ่านชื่อค่ำหนึ่งมีคนคอมเมนต์ น้ำใสข้าสามีหนูเสียแล้วขอสวดให้ได้ไหม เธอหยุดครู่ได้ข้าเจ้าแม่กวนอิมไม่แบ่งแยกโลกคน หรือโลกวิญญาณถ้าใจถึงจากไกลก็สัมผัสได้เธอบอกให้เตรียมน้ำดอกไม้ขาวและรูปคนที่เสียไว้หน้ามือถือตอนสวดจากนั้นไลฟ์ของเธอกลายเป็นพิธีสวดขอพระหมู่ผู้คนวางมือถือหน้ารูปเคารพหรือบนเตียงคนป่วยร้องให้เมื่อได้ยินชื่อย่าสบายใจเมื่อน้ำใสบอกข้าพเจ้ารู้สึกว่าเขายิ้มแล้ว ห้องสิบตารางเมตรกลายเป็นจุดเชื่อมโยงความหวังของคนนับพันด้วยหญิงสาวที่เคยตกงานหลังโควิดผู้ไม่รู้คาถาจริงแต่เรียนรู้เร็วในการกระตุ้นอารมณ์และรักษาความเชื่อหลังไลฟ์สองเดือนห้องเช่าเล็กเริ่มคับแคบไม่ใช่เพราะพื้นที่ แต่เพราะภาพลักษณ์ไม่สมกับจำนวนผู้ชมที่เพิ่มขึ้นรูปปั้นเก่าสูงหกสิบเซนติเมตรพลาสติกมันวาวดูปลอมเมื่อถ่ายใกล้โตโยกเยกผ้าดอกบัวจางแสงไม่ศักดิ์สิทธิ์น้ำใสรู้ว่า ผู้ชมคุ้นภาพเธอในชุดขาวสวดมนต์ แต่ต้องลงทุนใหม่เธอสั่งรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมใหม่สูงหนึ่งเมตรพลาสติกหล่อเต็มสีขาวงาช้างรูปทรงสง่างามหน้าตานุ่มนวลถือขวดน้ำทิพย์ราคา สองหมื่นแปดพัน บาทจากร้านในอยุธยาเธอเช็ดรูปอย่างระวังจัดวางบนแท่นสูงถึงเอวปูผ้าทองรูปปั้นอยู่ตรงกลางลานธูปไฟฟ้าโคมดอกบัวสร้อยข้อมือด้านหลังติดม่านแดงกำมะหยี่ไลฟ์แรกกับฉากใหม่ ตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำเธอโพสต์ตั้งแต่เช้า คืนนี้มีพิธีพิเศษใต้รูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมที่เพิ่งทำพิธีเปิดแสงขอเช ทุกท่านร่วมบุญ ยี่สิบนาฬิกาเธอปรากฏในชุดขาวยาวผมมวยหน้าแต่งบางแสงไฟส่องรูปปั้นเด่นชัดด้านหลังเธอโค้งคำนับแสงส่องหัวเหมือนรัศมีผู้ชมพุ่งถึง ห้าพัน คนในสิบนาทีคอมเมนต์ถล่มรูปสวยมากคืนนี้มีสวดขอพระใหม่ รู้สึกขนลุกเมื่อมองตาเจ้าแม่เธอเริ่มด้วยพิธีใหม่จุดธูปสามดอกคุกเข่าคารวะสามครั้งสวดชาชาโอมณีปัดเมหุมข้าพเจ้าสวดเพื่อผู้ที่ยังทุกข์ทน เธอแนะนำชุดคอมโบใหม่รวมสร้อยรูปปั้นเล็กสิบห้าเซนติเมตรและกระดาษจารึกชื่อราคา สองหมื่น ต่อ ห้าหมื่น บาท พิธีออนไลน์ไม่ต่างจากจริงขอเพียงมีใจข้าพเจ้าจะจารึกชื่อทุกคนใต้รูปปั้นทุกเช้าจุดธูปสวด คำพูดนี้ทำให้คอมเมนต์เดือดทุกครั้งที่อ่านชื่อเช่นนางสาวดอกบัว สองพันห้าร้อยสิบสี่ ป่วยเบาหวาน มีคนขออ่านชื่อพ่อแม่เพิ่มบางคนถามอ่านได้กี่ชื่อต่อคืนถ้าสองแสนบาทอ่านทั้งตระกูลห้าชั่วอายุได้ไหม เธอตอบขึ้นอยู่กับใจถ้าจริงใจข้าพเจ้าจะพยายามอ่านให้ครบร่ำเดือนนั้นเธอจัดพิธีใหญ่ครั้งแรกผู้ชมหนึ่งหมื่นคนจัดผลไม้น้ำธูปโคมไฟเธอจ้างผู้ช่วยเพิ่มดูแลชื่อและตรวจออเดอร์ระหว่างไลฟ์เธอดูเหมือนผู้เผยแพร่ศรัทธาแววตาสว่างอ่านชื่อกว่าห้าสิบชื่อแยกตามจังหวัดโรค และคำขอผู้ชมร้องให้บางคนคุกเข่าหน้าจอกลุ่มญาติผู้ป่วยมะเร็งจากเชียงใหม่รวมเงิน สามแสนแปดหมื่น บาทขอพิธีแยกอ่านชื่อ และสวดให้การผ่าตัดราบรื่นน้ำใสรับข้อความตอนบ่ายค่ำนั้นเธออ่านชื่อคนนั้นก่อนข้าพเจ้าให้เจ้าแม่กวนอิมปกป้องนายชัย สองพันห้าร้อยหก จากเชียงใหม่ที่กำลังต่อสู้กับโรคร้ายคอมเมนต์แตกร้องให้เลยขออ่านชื่อพ่อหนูด้วยเธอไม่ร้องให้จริงน้ำตาแค่คลอแต่ควบคุมทุกอย่างหลังอ่านเธอหลับตาโค้งศีรษะออเดอร์ทะลุสี่ล้านบาทในคืนเดียวหลังปิดไลฟ์เธอถอดชุดขาวเช็ดหน้าเดินไปดูเครื่องพิมพ์ใบตอง และดอกแก้วรอแพ็คของอยู่เธอสั่งให้เขียนชื่อนายชัยด้วยหมึกแดงส่งแล้ว ต้องถ่ายรูปยืนยันเธอนั่งตรวจออเดอร์ใหญ่ทำเครื่องหมายลูกค้าที่อ่อนไหวมีศักยภาพซื้อพิธีใหญ่ รูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมหนึ่งเมตรยังตั้งนิ่งธูปดับแสงมืด แต่ความศักดิ์สิทธิ์ของรูปยังทำให้ทุกการซื้อขายดูชอบธรรม ที่หมู่บ้านเล็กๆในจังหวัดนครสวรรค์บ้านชั้นเดียวซ่อนตัวท่ามกลางสวนมะม่วงมีหญิงชราวัยเกือบเจ็ดสิบชื่อยายจันตาบอด ตั้งแต่เด็กไม่เคยออกจากบ้านทุกวันนั่งที่มุมเดิมหน้าหิ้งสามีใกล้รูปถ่ายลูกชายคนเดียวนายสมิงอายุสามสิบหกป่วยมะเร็งตับระยะสุดท้ายยายจันอ่านไม่ออกใช้โทรศัพท์ไม่ได้ข่าวสารมาจากการเล่าปากต่อปากเช้าวันนั้นเพื่อนบ้านเล่ายายจันมีสาวชื่อน้ำใสแต่งชุดขาวนั่งหน้ารูปเจ้าแม่กวนอิมขายสร้อยสวดคาถาช่วยคนป่วยมะเร็งได้ยายนั่งเงียบถามพิธีนั้นทำยังไง เพื่อนบ้านบอกให้ลูกสาวช่วยดูหลังสามวันลูกสาวเพื่อนบ้านหาข้อมูลบอกว่ามีชุดพิธี รวมสร้อยรูปปั้นเล็กและสวดออนไลน์สามครั้งชุดเต็มห้าแสนบาทยายชราตกใจเงินจำนวนนี้คือทรัพย์สินทั้งชีวิต แต่ไม่ลังเลนานลูกชายคอยดูแลเธอมาตั้งแต่เด็กตอนนี้ผอมแห้งหายใจลำบากปวดท้อง หมอบอกหนักมากถ้ามีทางใดก็คงเหลือแต่การสวดยายจันยืมเงินเพื่อนบ้านช่วยสามแสนบาทหลานจากเชียงรายส่งห้าหมื่นบาทลูกสาวเพื่อนบ้านยืมที่เหลือผ่านแอปเงินครบโอนพร้อมข้อความ ขอให้น้ำใสทำพิธี ช่วยนายสมิง สองพันห้าร้อยสามสิบ มะเร็งตับ อยู่บ้านได้รับกล่องจากอยุธยารูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม สามสิบ เซนติเมตร สีขาวแต่ขอบลอกสร้อยเลียนแบบหินหนัก แต่แตกเมื่อเคาะกระดาษ เอ สี่ ลายดอกบัวเขียนชื่อสมิง และข้อความสวดวันร่ำสามครั้ง ยายจันไม่สนใจรายละเอียดบอกให้วางรูปบนหิ้งสร้อยสวมคอสมิงที่กำลังป่วยหนักเธอพนมมือสวดโอมณีปัดเมหุมช่วยลูกฉันด้วยสองสัปดาห์ต่อมาสมิงเสียชีวิตเสียงหายใจสุดท้ายดังแล้วเงียบงานศพเรียบง่าย เพื่อนช่วยซื้อโลงรูปปั้นวางในห้องเช้าวันหนึ่งหลานเห็นด้านหลังรูปปั้นลอกสีเผยพลาสติกราคาถูกสร้อยตกแตกเห็นแกนโฟมยายจันได้ยินคนซุบซิบถามอะไรกัน หลานอ้ำอึ้งไม่มีอะไรยายคงเพราะรูปเก่า แต่ยายรู้สึกถึงความผิดปกติขอให้หลานอ่านข้อความที่ส่งไปแล้วสั่งจดใบร้องเรียนใบร้องเรียนสั้นข้าพเจ้ายายจันอยู่จังหวัดนครสวรรค์ตาบอดตั้งแต่เด็กมีลูกชายคนเดียวนายสมิงป่วยมะเร็งตับฟังคนรู้จักสั่งพิธีจากน้ำใสโอนห้าแสนบาทลูกเสียหลังสิบสี่วันสร้อยเป็นพลาสติกรูปลอกสีข้าพเจ้าไม่ต้องการเงินคืนแต่อยากถามว่าเขานำความเจ็บปวดของข้าพเจ้าไปทำอะไร ใบร้องเรียนส่งถึงอบต.แล้วถึงตำรวจอำเภอมีการลังเลเพราะพิสูจน์การหลอกลวงยากแต่เพราะสงสารยายเอกสารส่งต่อสำนักงานสารสนเทศและการสื่อสารจังหวัดพร้อมหลักฐานโอนเงินรูปของ และคำบอกเล่าของยายทีมยูทูบเบอร์ที่ตามจับโกหกด้านจิตวิญญาณเก็บวิดีโอไลฟ์ของน้ำใสพบว่าสองปีก่อนเธอเคยอยู่ในกลุ่มขายเครื่องสำอางใส่ชุดลายดอกพูดเร็วขายครีมหน้าใสวิดีโอนั้นถูกลบแต่ทีมดาวน์โหลดไว้เปรียบเทียบเสียงหน้าและน้ำเสียงทุกอย่างตรงกันวิดีโอแฉว่าสาวที่อ้างเจ้าแม่กวนอิมเคยขายครีม แพร่เร็วคอมเมนต์ถาม น้ำใสไม่ใช่คนบวช สร้อยเป็นหินจริงหรือน้ำใสยังไม่รู้แต่กระแสเริ่มก่อตัวใบร้องเรียนของยายตาบอดและวิดีโอแฉกำลังเปิดประตูสู่คำถามที่เธอไม่อยากให้ถามหลังใบร้องเรียนจากยายจันเอกสารถูกส่งจากตำรวจอำเภอนครสวรรค์ไปยังสำนักงานสารสนเทศจังหวัดแล้วส่งต่อหน่วยงานเฉพาะทางร่วมมือกับตำรวจอยุธยาที่น้ำใสลงทะเบียนชั่วคราว และเคลื่อนไหวในโซเชียลตอนแรกเจ้าหน้าที่ยังไม่กล้าฟันธงเพราะเรื่องพิธีและความเชื่อเป็นพื้นที่สีเทาในกฎหมาย แต่เมื่อดูใบร้องเรียนหลักฐานโอน ห้าแสน บาทรูปลอกสีสร้อยแตกและคลิปยูทูบเบอร์ที่แสดงว่าน้ำใสเคยขายครีมทุกอย่างเริ่มจริงจังทีมงานพิเศษถูกตั้งขึ้นติดตามไลฟ์อย่างเงียบๆบันทึกวิดีโอเสียงเนื้อหาคำพูดเช่นการแนะนำสร้อยที่สวดหนึ่งร้อยแปดจบรูปปั้นที่กำหรือน้ำทิพย์ที่สวดทุกวันร่ำทุกคำถูกตัดวิเคราะห์ทีมพบว่านี่ไม่ใช่แค่การขายของเป็นโมเดลขายความเชื่อที่มีการวางแผน และใช้ประโยชน์จากความศรัทธาของคนเปราะบางทีมตรวจสอบกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่น้ำใช้ใช้เวลาสองสัปดาห์ติดตามเงินพบว่า ในห้าเดือนบัญชีชื่อน้ำใสรับเงินกว่าสิบแปดล้านบาทจากสามร้อยคนทั่วประเทศ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นญาติผู้ป่วยหนักเมื่อติดต่อผู้เสียหายบางคนปฏิเสธเป็นเหยื่อบางคนบอกข้าพเจ้าเต็มใจซื้อน้ำใสไม่หลอกลูกข้าพเจ้าเสียเพราะหมดบุญไม่ใช่เพราะเธอบางคนร้องไห้ ตั้งแต่ฟังน้ำใสอ่านชื่อพ่อข้าพเจ้าใจสงบแม้เขาจะเสียข้าพเจ้าก็พอใจ การสืบสวนพบว่าความเชื่อที่ผูกด้วยอารมณ์ และความสูญเสียยากจะเปลี่ยนแปลงน้ำใสเริ่มรู้ถึงปัญหาลดการสวด และพิธีใหญ่เปลี่ยนไปขายหินเสริมพลังราคา สามหมื่น ต่อ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทจ้างชายวัยกลางคนแต่งตัวดีเรียกอาจารย์ลม อ้างว่าเคยบวชที่เชียงรายมาช่วยเผยแพร่พลังหิน ทีมสืบสวนตั้งรหัสคดีภายในติดตามทุกไลฟ์วิเคราะห์เงินเก็บหลักฐานสร้อยรูปกระดาษทุกอย่างรอจังหวะสุดท้าย น้ำใสเลือกวันร่ำเดือนเจ็ดจัดไลฟ์ใหญ่สุด วันวิสาขบูชา กำขอพรสามภพคำขวัญว่าทุกชื่อที่อ่านคือก้าวเบาสู่ผู้จากไป เธอและผู้ช่วยสามคนเตรียมของรูปปั้นเล็กสร้อยกระดาษคาถาจ้างชายดูแลแสงเสียงกล้องสำรองทุกอย่างเหมือนการถ่ายทำมืออาชีพเธอ เตรียมจดหมายเล่าถึงการสวดข้างเตียงแม่ตอนใกล้ตาย ซึ่งเป็นเรื่องแต่งเธอซ้อมจนน้ำตาคลอถูกจังหวะ ยี่สิบนาฬิกาไลฟ์เริ่มผู้ชมเกิน หนึ่งหมื่น ใน ห้า นาทีถึง สองหมื่นแปดพัน ใน สิบห้า นาที และ สี่หมื่นแปดพัน เมื่อเริ่มสวดชื่อคอมเมนต์ถล่มขอพรให้แม่หนู สวดให้ปู่หนูน้ำใสนั่งตรง ใส่ชุดขาวสร้อยคอแสงเหลืองรูปปั้นด้านหลังเหมือนมองลงมาควันธูปเพลงสวดเธออ่านชื่อ นายชัย สองพันห้าร้อยสอง เสียต้นปี นางสาวดอกบัว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คอมเมนต์ร้องให้ผู้ชมวางโทรศัพท์หน้ารูปเคารพ หรือดูพร้อมร้องให้แต่จู่ๆมีเสียงเคาะประตูสามครั้งน้ำใสสะดุ้งหันมองแต่พยายามนิ่งส่งสัญญาณให้หยุดแต่ก่อนปิดกล้องประตูถูกผลักตำรวจสองนายในชุดปกติเดินเข้าตามด้วยเจ้าหน้าที่สารสนเทศคนที่สามยื่นหมายตรวจค้นคนที่สี่ถือกล้องบันทึกเราคือทีมงานร่วมขอให้ความร่วมมือมีหมายตรวจสอบการไลฟ์ที่อาจใช้ความเชื่อเพื่อผลประโยชน์กล้องยังไม่ปิดผู้ชมคอมเมนต์เกิดอะไร น้ำใสถูกจับ ทีมงานตัดไฟหน้าจอดับวิดีโอบันทึกแพร่เร็วจากกลุ่มพุทธศาสนาถึงเพจข่าวคำว่าน้ำใสขอพรถูกจับขึ้นอันดับหนึ่งมีคนตัดคลิปตอนน้ำใสอ่านชื่อจนตำรวจเข้ามาที่สถานีน้ำใสถูกนำตัวไปทันทีของกลางถูกยึดรูปปั้นสร้อยสามร้อยเส้นรูปเล็กแปดสิบรูปกระดาษสี่ร้อยแผ่นแล็ปท็อปสองโทรศัพท์สมุดสามเล่ม และรายชื่อผู้ขอสวดใบตอง และดอกแก้วถูกเรียกสอบทั้งคู่ร้องให้ไม่มีใครคาดว่าจบแบบนี้เช้าต่อมาแสงแดดส่องห้องเช่าที่เคยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ออนไลน์ม่านแดงถูกดึงลงบางส่วนรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมหนึ่ง เมตรเผยรอยพลาสติกที่ฐานใต้โต๊ะมีสร้อยสี่ร้อยเส้นพลาสติกและหินย้อมราคาถูกกระดาษคาถาในกล่องรอเขียนชื่อบนผนังมีตารางลูกค้าที่สถานีน้ำใสยอมรับผิดเธอบอกเริ่มจากขายเครื่องสำอางแต่เห็นโมเดลความเชื่อง่ายจึงเปลี่ยนซื้อรูปปั้นฝึกพูดนิ่งเรื่องราวรอดฮอสเมิร์ด และแม่เสียเป็นเรื่องแต่งใบตอง และดอกแก้วเป็นพนักงานเงินเดือน สี่สิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึง ห้าสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ บาทมีค่าคอมมิชชั่นถ้าช็อตพิธีใหญ่เธอยอมรับไม่รู้คาถามหาเมตตาเต็มสวดจากวิดีโอ YouTube สร้อยซื้อจากลพบุรี แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทรูปเล็ก แปดร้อย บาทถ้าซื้อ หนึ่งร้อย ชิ้น เทคนิคอ่านชื่อด้วยน้ำตาคลอฝึกหน้ากระจกกระดาษคาถาเก็บในลิ้นชักเลือกบางชื่ออ่านแล้วทิ้งทีมสืบสวนบันทึกทุกอย่างเปรียบเทียบคำพูด และของคดีถูกตั้งข้อหาใช้ความเชื่อเพื่อผลประโยชน์ และให้ข้อมูลเท็จเพื่อยึดทรัพย์สื่อรายงานสาวอยุธยาได้เกือบ ยี่สิบ ล้านด้วยคาถาผิด ร้องให้หน้ากล้องหัวเราะตอนแพ็คของความคิดเห็นในเน็ตแตกเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งโกรธโหดร้ายเกินไปหลอกคนที่ยึดหวังสุดท้ายฝ่ายหนึ่งปกป้อง เธอไม่บังคับซื้อเขาเต็มใจข้าพเจ้าให้ชื่อแม่ได้ยินแล้วใจสงบศาลกำหนดวันพิจารณาเดือนตุลาคมที่ศาลจังหวัดอยุธยาผู้สื่อข่าวและยูทูบเบอร์อิสระมารอน้ำใสกลายเป็นสัญลักษณ์ของการขายความเชื่อปลอมเธอมาในชุดเรียบง่ายหน้าซีดมือประสานเมื่อขึ้นให้การเสียงยังช้า แต่ไม่นิ่งอัยการอ่านข้อหาหลอกลวงยึดทรัพย์ และใช้ความเชื่อเพื่อผลประโยชน์ห้าเดือนได้เงินสิบแปดล้านบาทจากคนเปราะบางทนายแก้ต่างว่าเธอไม่มีประวัติอาชญากรรมตกงานหลังโควิดขาดความรู้กฎหมายคิดว่าช่วยคนจริงๆขอผ่อนผันโทษตำรวจระบุคดีนี้ เป็นตัวอย่างของการใช้ความเชื่อมืดบอดศาลถามทำไมอ้างมีหลักฐานเจ้าแม่กวนอิมทั้งที่ไม่รู้ศาสนาน้ำใสตอบตอนแรกแค่อยากให้คนเชื่อแต่บางครั้งก็คิดว่ามีจริงเพราะคนขอบคุณส่งรูปศาลตัดสินจำคุกสามปีบังคับชดใช้ เจ็ดจุดสี่สอง ล้านบาทแก่ผู้เสียหายสิบแปดรายเธอ ไม่ร้องให้แค่กำมือแน่นเมื่อถูกถามเธอมองกล้อง ตอนแรกข้าพเจ้าก็คิดว่ามีหลักฐานจริงหลังคำตัดสินเรื่องราวยังไม่จบคลิปสี่สิบสองวินาทีที่น้ำใสสวดแล้วลุกเมื่อตำรวจเข้ามาถูกแชร์มากสุดมีคนเยาะเย้ยมีคนสงสารแพลตฟอร์มใหญ่ ตรวจสอบลบช่องที่คล้ายกันกว่าสามสิบช่อง TikTok และห้าสิบเพจ Facebook แต่กลุ่มทำบุญที่แท้จริงเช่นกลุ่มช่วยคนไร้บ้านหรือวัดเล็กที่สวดฟรีถูกระงับ โดยไม่เจตนาผู้คนเริ่มสงสัยการทำบุญออนไลน์วงการสื่อวิเคราะห์ ไม่ใช่ทุกคนที่สวดหลอกลวงแต่รอยต่อระหว่างจริง และเท็จเลือนราง ที่วัดเล็กในเชียงรายพระอาจารย์ยิ้มศาสนาไม่ใช่เครื่องมือค้าขายเจ้าแม่กวนอิมไม่โกรธแต่กรรมที่ก่อต้องรับเรื่องราวจบด้วยความเงียบไม่ใช่แสงไฟหรือน้ำตาแต่เป็นเสียงเตือนในยุคที่ใครก็เป็นพระได้ด้วยกล้องและน้ำเสียงนุ่มความเชื่อถูกซื้อขายอ่านชื่อแล้วดับลงด้วยเสียงเคาะประตูบางคนอาจตื่นตัวมากขึ้นเมื่อพนมมือหน้าจอบางคนยังเชื่อเพราะมนุษย์ยังต้องการที่พึ่งแต่หลังพายุความเชื่อทุกคนรู้ว่าสิ่งที่ควรยึดไม่ใช่คาถา แต่เป็นความรับผิดชอบต่อทุกคำที่พูด เรื่องราวนี้เป็นนิยายแต่สร้างจากปัญหาจริงในสังคม เมื่อเทคโนโลยีเติบโตโซเชียลกลายเป็นตลาดความเชื่อไร้ขอบเขตความทั้งใจความกลัว หรือความหวังถูกใช้ประโยชน์ได้ง่ายน้ำใสไม่ใช่คนแรก และไม่ใช่คนสุดท้ายที่ใช้ความเชื่อเพื่อเงิน แต่เมื่อเราเชื่อใครผ่านจอใครจะตรวจสอบความจริง ความศรัทธาคือแสงสว่างแต่ความโลภคือเงามืด และบางครั้งเรานี่แหละที่เติมเชื้อให้เงามืดนั้นเพียงเพราะคำสัญญาสร้อยคาถา หรือไลฟ์ที่ดูเมตตาความตื่นตัวไม่ใช่การสงสัยสุดโต่ง แต่คือการตั้งคำถามให้ถูกจังหวะ และเข้าใจว่าความเชื่อที่แท้ไม่ต้องซื้อไม่ต้องส่งทางไปรษณีย์ และไม่ควรถูกใช้โดยใบหน้าที่สวมหน้ากากศรัทธาขอบคุณที่ฟังจนจบจงรักษาความเชื่อแต่ควบคู่ กับความตื่นตัว เพราะในยุคนี้การเชื่อ โดยไม่ตรวจสอบคือหนทางสู่ความเจ็บปวดขอบคุณที่สละเวลาร่วมสำรวจความจริงถ้าเรื่องนี้สัมผัสใจคุณ อย่าลังเลที่จะแบ่งปันความรู้สึกทุกการแชร์คือแสงเล็กๆ ที่ช่วยให้เรื่องราวดีๆ ไปไกลขึ้นอย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อร่วมเดินทางไปกับเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความเป็นมนุษย์ เพราะบางครั้งเรื่องราวที่ถูกเล่าคือการช่วยเหลือวิญญาณที่เคยเงียบงัน